พยายามจะวิ่งหนีออกมาครับแต่หนืดเหลือเกินครับแล้วกระชากไปหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยครับเป็นผมที่เก็บแก๊กไปครับแล้วโดนกระชากไปอีกทีครับแต่เหมือนเพื่อนจะเล่นได้แล้วเป็นคิกซี่ครับที่เก็บเซริก้าไปแล้วแก๊กก็ตายไปครับ ulti เข้าครับแล้วยังไงครับโหเราเพื่อนเข้ามาเล่นเรื่อยๆครับแล้วโอ้โหเก็บไปถึง2ครับแม่เนี่ยครับ ulti แกค่อนข้างช่วยครับ แล้วเป็นทีมผมครับที่เก็บยกตี้ครับโอ้โห จังหวะที่ผมโดนแล้วผมเปิด ulti แล้วเพื่อนกล้าเข้ามาเล่น ก็อยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยครับแม่เกมนี้ผมก็กดมาเป็น Annette ครับจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะกด Annette ครับแม่ตั้งใจจะกด Alice แต่มันดันอยู่ข้างๆกันครับจังหวะวิสุดท้ายพอดีดันไปโดน Annette ครับก็เลยอ่ะ ไม่เป็นไร Annette กับ Annette ครับลองดูออกมา sup เพื่อนแต่ตัวนี้เป็น support จ่ายอยู่แล้วครับน่าจะเล่นได้ดีอยู่ครับเดี๋ยวลองมาดูในเกมครับและฝั่งผมครับด้านบนครับก็ยืนเป็นไบรท์ครับตัวฟาร์มก็จะเป็นนาคอสครับมีคิกซี่ครับที่เป็น mage ครับและมีผมที่เป็น support ครับ Annette ครับ และก็เป็นเทลครับที่ เป็น carry ครับแม่และเทลเมื่อกี้ครับจังหวะเมื่อกี้โดนดึงไปหนึ่งทีครับเดี๋ยวผมจะอธิบาย skill คร่าวๆ skill คร่าวๆครับก็คือ skill 1ครับก็เปิด วงลมไปหนึ่งครับแล้วกระชากไปหนึ่งทีแต่ยังไม่โดนใครครับก็เปิดลมไปครับหนึ่งทีครับ แล้ว skill 2ครับก็เป็นการยิงลมออกไปครับช่วยให้เราหนีศัตรูได้ครับแต่ไม่พุ่งไม่ผ่านกำแพงครับแล้วโยนเช็คไปยังไงครับแม่ลอยเลยครับแล้วส่วน ulti ครับเป็นการเปิดพายุหมุนครับโดยเราจะไม่โดน damage อะไรเลยครับเป็นการหลบ damage ครับแล้วยังไงครับโอ้โหพยายามจะเล่นแล้วยกไปหนึ่งทีแล้วเป็น first blood จากทางเราครับโอ้แล้วแก๊กยังโดนซอยอยู่ครับแต่ก็ไม่มีอะไรครับและเป็นคิกซี่ครับที่เก็บอ้าวจิบหายแล้วครับผมโดนกระชากครับยังไงครับโหแล้วพยายามจะวิ่งหนีออกมาครับแต่หนืดเหลือเกินครับแล้วกระชากไปหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยครับเป็นผมที่เก็บแก๊กไปครับแต่เกมยังไม่จบครับ เพื่อนพยายามเล่นกันต่อและนาคอสเข้ามาเสริมให้อย่างนี้ยังไงครับพยายามดักพุ่มต่อครับแต่ผมต้องกลับบ้านแล้วครับและนาคอสทุบหัวไปหนึ่งทีครับแต่ก็ยังไม่ตายครับโหแล้วพยายามจะ ฟันอีกฝั่งหนึ่งครับ แม่ ฝั่งเขาก็จะมีซานิสครับมีแกร็กครับมี เดี๋ยวมองไม่เห็น เดี๋ยวแล้วยังไงครับ มันจะบวกกันครับ แม่ยังไม่มีอะไรมากมายครับ ผมก็วิ่งมาแท็กกลางมาเคลียร์กลางครับจังหวะไหนที่เคลียร์ได้ก็เคลียร์ครับมีเตี่ยวเซียนครับและหนึ่งครับและขาดอีกตัวหนึ่ง ตัวอะไรเนาะ แล้วยังไงครับนาคอสดักพุ่มครับแล้วโยนเช็คไปหนึ่งทีครับแล้วยิงลมไปอีกหนึ่งทีครับ เนี่ยครับคือเราเป็น support เนี่ยอย่างที่ผมบอกตลอดเลยครับคือเราต้องคอยเช็คพุ่มคอยดูพุ่มครับคอยเดินพุ่มและเป็นใบที่เก็บซานิสไปได้เช่นกันครับแล้วก็วาง skill ลงไปก่อนครับ slow ให้ ฝั่งเราได้เล่นครับและยังไงครับแม่และแก๊กพยายามจะดึงเนี่ยคืออันตรายของการที่ไม่แบนแก๊กนะครับคือแก๊กแกค่อนข้างจะแบบ แกอยู่ในป้อมถ้าแกดึงโดนนี่คือชิบหายแน่นอนครับ แต่ก็ยังไม่มีอะไรครับแล้วเป็นฝั่งเราที่ได้มังกรไปครับโอ้โหยังไงครับแล้วเหมือนเดี๋ยวเซียนก็พยายามจะเช็คพุ่มเหมือนกันครับแม่เขาก็พยายามจะเช็คเราเหมือนกันครับและวางไปทีเอาแล้วเป็นผมที่โดนครับจากนั้นก็หน้าเนี่ยเห็นไหมครับ skill 2เนี่ยครับค่อนข้างช่วยได้ดีครับแล้วเป็น คิกซี่ครับที่เก็บแก๊กไปแต่ยังไม่จบครับแม่พยายามจะเล่นต่ออ้าวแล้วเป็นผมที่ตายไปครับโดยเซริก้าครับโดนเซริก้ายิงไปแล้วฟังผมเก็บไปถึง3และเสียไปแค่1คือผมตายไปเท่านั้นครับโอ้โห fight นี้ครับคุ้มๆกันไปเลยแล้วเป็น triple kill ของทางคิกซี่ครับ แม่ skin เทล skin นี้ก็ค่อนข้างสวยครับ เป็นชุดเหมือนเป็นชุดเดรสสีขาวครับแม่สวยดีครับ ยังไม่มีครอบครองครับ เทลก็พยายามจะซอยป้อมไปก่อนครับจังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็แกก็ลงมากันล่างอีกเช่นเคยครับแม่ ส่วนด้าน skin คิกซี่ครับ สีเขียวผมเขียวๆก็สวยอ้าวแล้วเจออย่างนี้ยังไงครับเป็นผมที่โดนแล้วก็ต้องกระชากหนีออกมาครับแหมแล้วเทลเข้ามาช่วยผมครับโอ้โหต้องขอบคุณเทลครับจังหวะนี้ครับแหมได้เทลเข้ามาช่วยแล้วเป็นซานิที่เก็บไว้ไปได้ครับแต่เหมือนเอเลนดอร์ครับเอเลนดอร์ก็ยังอยู่ด้านบนครับแหมเอเลนดอร์ก็ไม่ลงมาล่างเลยนะครับเป็นตัวฟาร์มนะแต่ไม่เคยเจออ้าวแล้วยังไงครับเพื่อนครับจังหวะนี้ครับผมต้องเปิด ulti หรือเปล่าครับเนี่ยครับเปิด ulti สวนเลยครับแม่ ยังไงครับ แม่แต่ก็ยังไม่มีใครตายครับเป็นเทลที่ตายไปแค่ตัวเดียวครับ แล้วยังไงแล้วดึงกระชากไปหนึ่งทีครับโอ้โหเนี่ยครับเล่นกับแก๊กอันตรายครับ แล้วฝั่งนั้นมีทั้ง เตี่ยวเซียนครับมีทั้งแก๊กอันตรายมากครับต้องบอกเลยว่าโคตรอันตรายครับจังหวะที่ถ้าแก๊กดึงโดนแล้วเตี่ยวเซียน stun เรา มีด้องแน่นอนครับถ้าเล่นแบบ เดินไม่ดีครับจังหวะที่แบบว่าเขาเช็คพุ่มเขาดักพุ่มหรือเขากระชากเข้ามาเนี่ยถ้าโดน combo ของแก๊กกับเตี่ยวเซียนนี่โอ้โหลงไปนอนยิ้มแน่นอนครับแต่ตอนนี้ครับก็ยังไม่มีอะไรละผมออกมาเป็นล้างเป็นที่เรียบร้อยครับเช็คไปหนึ่งทีครับโอ้โหแล้วถากหูผมไปนิดเดียวครับ แม่ใบหูทันหลอกเลยครับเมื่อกี้เนี่ยครับแม่แล้วพยายามจะเปิด ulti มาเซริก้าครับแล้วเป็นนาคอสที่เข้าไปเล่นครับจังหวะนี้โดนใช้แข็งแต่ผมกดล้างให้ไม่ทันครับแล้วโดนกระชากไปอีกทีครับแต่เหมือนเพื่อนจะเล่นได้แล้วเป็นคิกซี่ครับที่เก็บเซริก้าไปแล้วแก๊กก็ตายไปครับ กดกันยับยับเลยครับในนาทีที่5ครับ8-4 kill ครับ เอาเข้าไปครับแม่แล้ว creep ดันแล้วครับจังหวะนี้ไม่สนครับซอยป้อมฟรีสปอร์ตไปก่อนครับแม่แต่เขาก็พยายามจะเอเลนดอร์พยายามจะเข้ามาเล่นครับยังไงครับเอเลนดอร์ครับ อ้าวจังหวะนี้แล้ว warp ไป1ทีครับแม่ยิงลมไป1ทีครับแล้วเปิดมาแต่ไม่โดนครับแต่เทลพยายามจะซอยฟรีอีสปอร์ตครับแล้วยังไงครับ โหแล้วเป็นเทลที่ตีป้อมเขาแตกครับแต่ไม่ได้ kill ครับ นิดนึงครับผมก็ต้องกลับบ้านไปก่อนครับแต่ด้านบนครับเหมือนไบค์ครับพยายามจะเข้าไปเล่นกับซานิสครับพยายามจะเข้าไปกดซานิสยังไงครับน่ะแต่กล้องก็ยังไม่ pan ไปด้านบนครับเพราะมันยังไม่มีอะไรมากมายครับแต่ตรงกลางครับคิกซี่ก็พยายามจะเล่นดันกลางเหมือนกันครับแต่ดันไปเจอเตียวเซียนโอ้โหแล้วอมา3ตัวอย่างนี้ยังไงดีครับแม่ และโยนเช็คลมไป1ทีครับแม่แล้วยังไงครับอ้าวแล้วเป็นคิกซี่ที่โดนดึงครับโอ้แล้ว อ้าวแล้วเพื่อนเล่นได้ครับจังหวะนี้ครับโอ้โหแล้วผมโดนแช่แข็งจังหวะนี้ช่วยเพื่อนไม่ทันแล้วยังไงครับใส่ skill ไปแต่ก็ยังไม่ตายครับนิดนึงครับอีกนิดเดียวตายครับแล้วเป็นนาคอสที่เก็บเซริก้าไปได้ครับ โอ้โหเนี่ยครับซุปเปอร์หนืดครับอ้าวแล้วยังไงครับยังไม่จบครับแม่แก๊กไม่ยอมกลับครับและเรียบร้อยครับเป็นแก๊กที่ลงไปนอนยิ้มครับและเช็คไปอีกหนึ่งทีครับแม่ ครับเนี่ยแล้วเป็น triple kill ของทางนาคอสโอ้โหเกมมาค่อนข้างสวยเลยครับแม่สกอร์ก็อยู่ที่12-4ครับฝั่งเราก็ดันกันรัวๆเลยครับแล้วนาคอสครับพยายามจะเข้าไปเล่นต่อครับโอ้โหยังไงครับแต่ก็ยังไม่มีประเด็นและคลิกแล้วยังไงครับเตียวเซียนอ้าวแล้วโดนแช่3ครับแต่ผมก็กดล้างไปได้ครับป้องกันไว้ครับ แม่ และโยน skill 1ไป1ทีครับแม่ดันบนได้ต้องรีบดันครับแล้วยังไงครับแล้วผลักไป1ทีครับแกคือดึงไม่ค่อยโดนนะครับถ้าโดนเนี่ยคือฝั่งผมคงจะเล่นยากอ่ะคือแกดึงไม่ค่อยจะโดนเลยอ่ะเอาจริงๆนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็เป็นข้อดีครับของทางทีมเราครับดึงไม่โดนก็ดีกับเราครับ จากนั้นก็ลงมาเคลียร์กลางกันต่อครับแม่แต่ creep ด้านล่างก็พยายามจะดันสูงแล้วครับยังไงครับอ้าวแล้วยังไงครับนี่ยิงดึงไม่โดนเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเจอผมเล่นแก๊กเนาะผมจะดึง100ตัวโดน100ตัวเดี๋ยวเล่นให้ดูยังไงครับ ก็เคลียร์ creep เคลียร์ป้อมครับป้อมล่างไม่แน่ใจน่าจะได้อ้าวแต่เอเลนดอร์ครับพยายามจะเข้ามากันนะครับ แต่ไม่น่าจะได้แล้วโอ้โหแล้วออกันอยู่หลายตัวอ้าวแล้วผมเดินติดกำแพงงี้ยังไงครับ แม่รัดโยนเช็คไปหนึ่งทีครับแต่เพื่อนบอกว่าเล่นได้เลยครับจังหวะนี้ให้เล่นได้เลยครับอ้าวแล้วยังไงครับแก๊กครับแม่พยายามจะเข้าไปตีฟรีสปอร์ตครับแต่ยังไงครับเซริก้าก็ตั้งป้อมจากนั้นผมก็ flicker ครับแล้วก็เปิด ulti ให้เพื่อนมาเข้ามาเล่นใน ulti ผมครับแล้วเป็นอีกตัวที่แช่แข็งครับแล้วยังไงครับเตี่ยวเซียงก็พยายามจะเปิด ulti เหมือนกันแต่ก็ยังไม่มีใครตายครับ โอ้โห แม่ ยับยับกันไปเลยครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้พยายามจะเข้ามาช่วยเพื่อนแล้วครับแต่เป็นเอเลนดอร์ที่เก็บฝั่งเราไปครับ ต้องขอโทษด้วยครับโหแล้วซานิสครับพยายามจะดันบนต่อเลยครับแต่ด้านล่างครับ creep ก็ดันล่างเหมือนกันแต่นาคอสก็ไม่เล่นครับแม่จริงๆก็ไม่ควรเล่นแหละครับเพราะว่าเอเลนดอร์แกก็ค่อนข้างแรงอยู่ครับ จากนั้นผมก็วิ่งวิ่งมาบนต่อครับมาซับให้เพื่อนต่อครับมาเคลียร์ creep กันไปก่อนครับ แล้วก็ได้เกาะน้ำตาลเป็นที่เรียบร้อยครับแม่ลด cooldown ก็ดีครับ พอลองจับดูนะตัวนี้มันก็ค่อนข้างเล่นดีเหมือนกันนะครับมันจังหวะ teamfight แบบ คือมันช่วยค่อนข้างเยอะอ่ะ คือเวลาเปิด ulti แล้วเพื่อนเราเข้ามาเล่นในวงอ่ะคือเขาก็จะเข้ามาไม่ได้อ่ะ แล้วเราก็เหมือนแบบเราก็ นั่นแหละคอยหมุนให้เพื่อนครับคอย buff คอยอะไรให้เพื่อนแล้ว skill 2อ่ะดันบวกเกราะให้เพื่อนด้วยไงถ้าสมมติยิงลมวืดแล้วยิงไปโดนเพื่อนอ้าวจังหวะนี้ผมเดินลึกไปครับแล้วโดนดึงด้วยครับแต่จังหวะนี้ต้องเปิด ulti เข้าครับแล้วยังไงครับโหแล้วเพื่อนเข้ามาเล่นเรื่อยๆครับแล้วโอ้โหเก็บไปถึง2ครับแม่เนี่ยครับ ulti แกค่อนข้างช่วยครับ แล้วเป็นทีมผมครับที่เก็บยกตี้ครับโอ้โห จังหวะที่ผมโดนแล้วผมเปิด ulti แล้วเพื่อนกล้าเข้ามาเล่นครับเนี่ยแหละครับจังหวะดีครับแหมแล้วเป็น legendary ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ของคิกซี่ครับโอ้โหพี่แกเล่นยกลอยเลยครับแล้ว creep ดันกลางเป็นที่เรียบร้อยครับจังหวะนี้ต้องรีบจบครับจบได้ต้องรีบจบครับไม่อยากยืดเยื้อครับแล้วผมเปิด ulti ดักไว้เลยครับและเรียบร้อยครับโอ้โหเป็นฝั่งเราครับที่ชนะไปได้ครับ นั่นแหละครับก็ Annette ครับยังไงก็หยิบมาเล่น support กันได้ครับค่อนข้างช่วยครับเพราะว่า skill 1แกก็ slow skill 2แกก็คือหนีได้ครับแล้วก็ buff เกราะให้เพื่อนได้ครับส่วน ulti นี่ก็ช่วยเหลือเพื่อนเต็มๆเลยครับก็คือเวลาที่เปิดเฮอริเคนมาเนี่ยเพื่อนเข้ามาเล่นในวงครับแล้วฝั่งอีกฝั่งก็คือจะเข้าไม่ได้ครับนั่นแหละครับก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามครับ ฝากเลยครับอันนี้ครับเป็นกำลังใจครับ นั่นแหละครับก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ